ถ่ายยังเนี่ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็จะพามาดูเครื่องบินกันนะครับ พอดีเข้ามาในกองบินทหารเรือแล้วเห็นเครื่องบินก็เดี๋ยวบันทึกให้ดูกันไว้หน่อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตามผมมาเลยแล้วกันครับ เอาเดินตามมาเลย
เอาก็พ่อบอกให้ยืนอยู่ตรงนี้
มามาเดินตามมา เดี๋ยวเข้าไปตัดออกตรงนั้น ที่เห็นนี่ก็จะเป็นเครื่องบินของราชนาวีนะครับก็เป็นของทหารเรือ ที่เห็นก็จะเขียนว่า Royal Thai Navy นะฮะ ก็น่าจะเป็นลำที่เขาปลดประจำการกันไปแล้วนะฮะ มาเดินเข้ามาดิเดินเข้ามาใกล้ๆ มาเดี๋ยวพี่ถ่ายเองดีกว่ามา สังเกตได้ว่าจะมีหมาอยู่ใต้เครื่องบินด้วยนะฮะโอ้โหพวกนี้ไฮโซนะเนี่ย ก็น่าจะปลดประจำการแล้วล่ะ เครื่องบินพวกนี้ ก็มีทั้งหมดก็ สี่ลำนะเท่าที่เห็น แต่รุ่นอะไรผมก็ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ นี่ก็สามลำ มีจอดเดี่ยวๆแบบไม่มีใครคบอยู่อีกลำหนึ่งข้างหน้า ให้ดูมุมรอบๆนะครับ มันก็เป็นแบบโล่งๆนะฮะ ไม่มีอะไรเลย